กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการ ESZECT อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Cardfight Vanguard Dear Days 2 นะครับ โดยที่ผมจะมาเล่นและแนะนำวันนี้นะครับ ก็จะเป็น การ์ดจากภาคแรกนะครับ ก็คือ Vintage นั่นเอง โดยที่ผมจะมารีวิวจะเป็น Spike Brothers นะครับ เป็นสายของ นายพล Seifried นะครับ โดยภาคแรกเนี่ย Spike Brothers ก็จะ เขาเรียกว่ายังไงอะค่อนข้างเก่งนะ แต่ค่อนข้างจะไอ้นี่คอร์สเยอะ แล้วก็เงื่อนไขเยอะนิดนึงนะครับ แต่เป็น deck ที่ถ้า combo ติดปุ๊บ โหดเป็น top ต้นๆของภาคแรกแน่นอน อันนี้ไม่โม้นะ Machine Trainer นะครับ เป็นตัวเริ่มเมื่อถูก Spike Brothers ride ทับนะครับ ก็ ขยับตัวนี้ลงช่อง rear guard แล้วก็ Text Active rear guard นะครับ Counter Blast 1แล้วก็ retire ใบนี้ search การ์ดจาก deck นะครับ ที่เป็นการ์ดเกรด1หรือต่ำกว่าที่เป็น Spike Brothers โชว์ให้คู่แข่งดูนะครับ แล้วก็เอาขึ้นมือ และสับกอง นี่ก็จะเป็นตัวในตำนานเลยนะครับโผล่มาเป็นตัวแรกของ Cardfight Vanguard Original เลยโผล่มาตอนแรกแน่นอนแล้วก็ตัวแรกด้วย เป็น Juggernaut Maximum นะครับ เป็น text call Vanguard rear guard นะครับ ถ้าเราไม่มีSpike Brothers อยู่ในช่อง Vanguard หรือว่า rear guard เลย ก็ ตัวนี้จะลบ 2,000 ครับ แต่ว่า มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วสำหรับ deck นี้ Text auto rear guard นะครับ soul blast 1แล้วก็เมื่อตัวนี้โจมตี van หรือ rear ก็ได้นะครับ ถ้าเราจ่าย cost เสร็จ ตัวนี้จะบวก 5,000 จนจบ battle ครับ ก็คือวิ่งออก 16,000 นั่นเอง สำหรับภาคแรกนี่ก็คือแบบโหดนะ ตีทับเส้นอย่างเงี้ย แล้วพอหลังจากตีเสร็จนะครับ ก็ เอาใบเนี้ยกลับเข้ากองและสับ deck นะครับ Sky Diver นะครับ text เป็น call Vanguard rear guard ถ้าเราไม่มีSpike Brothers ใบอื่น อยู่ในช่องvan หรือ rear เลย ตัวนี้จะลบ 2,000 นะครับ แต่ก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า deck นี้ค่อนข้าง rear หนานะครับ แล้วก็มีการเรียก rear มาเรื่อยๆ Text auto rear guard นะครับ เอาใบนี้เข้า soul ถ้าเราตี hit ถ้าเราจ่าย cost ก็คือเอาใบนี้เข้า soul เลือกการ์ดหนึ่งใบนะครับ ที่เป็น Spike Brothers จากมือ call ลงช่อง rear guard ก็คือถ้ามันฮิตจะเพิ่ม wave ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยเอามายืน van นะ เพราะว่ายืน van มันไม่มีเทคอะไรนะครับ เอาไปยืน rear จะคุ้มกว่า นี่จะเป็น key ของ deck Spike Brothers ของเรานะครับ เป็นนายพล Seifried นั่นเอง Text auto Vanguard ข้างบนนะครับ เมื่อใบนี้นะครับ ได้เช็คพบการ์ดเกรด3ที่เป็น Spike Brothers เราสามารถ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่นะครับ call ทับไม่ได้นะ แล้วก็ auto Vanguard เมื่อตัวนี้ boost เอ้ย เมื่อตัวนี้ถูกโดน boost นะครับ โดย Spike Brothers Power ตัวนี้จะบวก 3,000 จนจบ battle นั้นครับ ต่อมานะครับเป็น High Speed Buggy Text ก็จะเหมือน Maximum เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเกรด2แล้วก็พลัง 9,000 นั่นเอง auto rear guard แล้วก็ soul blast 1เมื่อตัวนี้ตีก็บวก 5,000 จนจบ battle ครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บก็เอากลับเข้ากองแล้วสับ deck Black Panther ก็ตัววานิลายืนหมื่นครับ ปกติไม่มีอะไร Devil Summoner ก็เข้าช่อง van หรือ rear นะครับ เปิด top กอง ถ้าเราพบเป็นเกรด1หรือเกรด2ที่เป็น Spike Brothers นะครับ call ลงช่อง rear guard แต่ถ้าไม่ใช่ก็สับกองเล่นWonder Boy 8,000 เบ็ดเบดนะครับ ไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็น PG ครับ อันนี้เราดัลลี่ก็ auto rear guard counter blast 2นะครับ แล้วก็เอา Spike Brothers บนมือเรา1ใบนะครับ เอาเข้า soul เมื่อตัวนี้ boost ให้ Vanguard นะครับ ถ้าเราจ่าย cost ปุ๊บก็ search การ์ดจาก deck 1ใบนะครับ ที่เป็น Spike Brothers call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่และสับกองครับ อันนี้คีปกติ อันนี้ก็ดอฮิวใบนี้นะครับจะเป็นคียัด soul นั่นเอง ถ้า Vanguard เราเป็น Spike Brothers นะครับ เลือกการ์ดจาก damage zone 1ใบ แล้วทำการหงายก็จะเป็นใบหงาย dam นั่นเองสำหรับยุคนี้นะครับหมดแล้วนี่หว่า โอเคครับไปพบ deck gameplay ของนายพลไซฟีกันได้เลยครับ
ねえ、世界に知らしめ見せつける。
เลือกไอ้นี่แล้วกันเป็นคนใช้ Shadow Paladin นะครับ เฮ้ย สักที เริ่มก่อนก็โอเคอยู่นะ ก็
スタンドアップバンガード。
แต่เกรดหนึ่งมัน PG
俺のターンだ。ドロー。
แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ได้อยู่นะ
ライド。
ไม่ได้น่าเกลียดมาก
スキル発動。
ขยับลงมาครับ แวนแล้วกัน
ペリオルコール。
แต่เสียคือเราต้องยอมเสีย PG เพื่ออะไรนะ
ターンエンド。俺のターン。ドロー。ライド。
โอ้โห ไม่หลุดด้วย
スキル発動。
สวยละ เทคครับ search บัตดาร์ก
ヴァンガードにアタック。
ปล่อยเลยครับพี่
ノーガード。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
โอ้โห ปล่อยปุ๊บมันก็อย่างนี้ใส่เลย
クリティカルプラス。パワープラス。
ダメージチェック。
Damage check
ダメージチェック。
ดำโอ้โห โอ้ อย่างนี้ก็จบนะเนี่ย
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。ライド。
ไลโด ถ้าคาไว้ในสนามมันไอ้นี่แน่เลย แต่ก็ช่างมันเถอะ High Speed Buggy ยังไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ อาจจะต้องเก็บไว้ใช้ตอนที่เรากดแดมมันเยอะกว่านี้
コール。
อันนี้ก็ยังไม่เชื่อแล้วกันครับ เอามาบูทก่อน
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
นี่เอา 8,000 วิ่งเลย
ダメージチェック。
เท่ากัน เอาแบ็คแพนเทอร์ตี
ヴァンガードにアタック。
15,000
ノーガード。
ドライブチェック。
Critical Trigger ไม่มี
ダメージチェック。
อันนี้ก็ต้องดูว่ามันจะใช้เทคบัตดาร์กรีไทหรือเปล่า
ターンエンド。
俺のターン。ドロー。ライド。
ไม่ใช้ฮะ
コール。コール。
โอ้โห
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
ตีเข้าหมดเลย สวยละ ลองรับก่อนเผื่อได้ทิกนะครับ
ノーガードだ。ダメージチェック。クリティカルトリガー。
นี่ไง พูดถึงก็มา
クリティカルプラス。パワープラス。
ヴァンガードにアタック。
ปล่อยครับปล่อย
ノーガード。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
เฮ้ย เอ้ยแม่งเข้าด้วยแล้วแม่งเป็นขี้
クリティカルプラス。
สวยละ
パワープラス。
โอ้โหแดมไหล
ダメージチェック。ヒールトリガー。
อ้าวแต่ได้ฮิวนะ โอเคอยู่ พลังให้เรียกการ์ดครับ
パワープラス。ダメージチェック。やった
อุ้ยโอโอเคโอเค
ドロートリガー。パワープラス。
สวยสวย มันตีไม่เข้าแล้ว
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
เพื่อนผมจั่ว
よっしゃ、
ไลท์
こいつで決めるぜ。ライド。
นายพลไซฟรีด ไอ้นี่เสิร์ช PG เลยแล้วกัน
スキル発動だ。
ปึ๊บ เสิร์ชเสิร์ชเสิร์ช โอเคเอา PG มาก่อนจะได้อุ่นใจนะครับ ไอ้นี่ลงไปบูทหลังแวน
コール。
ขยับ
コール。
コール。コール。
นี่ full option
ヴァンガードにアタックだ。
ตีเลย 19,000ถ้าฮิตมีเทค มันไม่ยอม
ガード。
ヴァンガードにアタックだ。スキル発動だ。
อ๋อตีแวนครับ โซบาร์
パワープラス。
บวกพลัง 5,000 โอ้โห มันกาดเต็มที่เลย
インターセプト。
เทค
スキル発動だ。
บาร์กี้ครับ วิ่งเข้ากองแล้วซับ อัน
ヴァンガードにアタックだ。
นี้ 17,000นะ เพราะว่าเทคไซฟีดไอ้นี่บูทนะครับ ได้อีก 3,000
スキル発動だ。パワープラス。
เป็น 17,000 คราวนี้ก็เลือกเอาว่าจะใช้เทคระหว่าง ไซฟีดกับดัตลี่นะครับ แต่ผมเอาชัวร์ผมใช้ดัตลี่ก่อน โหหนึ่งใบยัดเหรอ
スキル発動。
ยัดสกายไดเวอร์คงใช้ยากไปช็อตนี้ ว่ามือไม่ค่อยดี maximum แล้วกัน
スペリオルコール。
เอา full option ไปเลย
ノーガード。
ドライブチェック。
โอ้ มาไม่ จังหวะไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ใช้เทค
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
อ้าวสวย เอาคีโอนแวนครับ แล้วก็พลังให้ maximum ไป
クリティカルプラス。パワープラス。
แต่มือเราบางมากเลยนะ
ダメージチェック。ダメージチェック。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。
สีดำเท่ากันเหรอ
パワープラス。
ฮิวเราออกไปใบเดียว ถ้างั้นเปลี่ยนใจแล้ว ตัดเลียมันดีกว่า
リアガードにアタックだ。
ยังไม่ใช้เทคนะครับ
ノーガード。
ターンエンド。
俺のターン。ドロー。ライド。コール。コール。ヴァンガードにアタック。
ตีเบ็ดเบ็ดเลยฮะ เอาป้องกัน2ได้
ガードだ。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
โอ้สวยละ
クリティカルプラス。パワープラス。ドライブチェック。
ヴァンガードにアタック。
ยังไงก็ต้องการ์ดเพราะมัน2ขีด แต่ไอ้ข้างโน้นตีไม่เข้านะครับเพราะว่ามัน 3,000
ガード。
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
ปัญหาตอนนี้ก็คือเรา counter blast ใช้ดัลลี่ไม่พอนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ต้องการไปเพราะว่ามันติดขีด งั้นก็ต้องเล่นแบบนี้ไป
リアガードにアタック。
ตีเลีย
ノーガード。
เทค
キル発動だ。
ปึ๊บ
フェリオルコール。
คอมาใหม่ ถ้างั้นมันจะลุ้นไปเดี๋ยวนะ ถ้าเอาตีแวนไอ้นี่ออกมาก็ไม่คุ้ม เอ้ยถ้างั้นก็ต้องลองลุ้นนิดนึงดีกว่า อันนี้ถ้า 16,000
ヴァンガードにアタックだ。
ได้ยังพอได้ลุ้นอยู่ ไม่เสียหาย
キル発動だ。
บัฟอีก 5,000 ครับ
パワープラス。
ガード。
เทคแม็กซิมัมกลับไปซะ
キル発動だ。
จะสับกองครับ ก็คือเตะเกรด3 กลับไปเพื่อให้
ヴァンガードにアタック。
ไอ้นายพลไซฟีนี่เปอร์เซ็นต์ใช้เทคเพิ่มขึ้นนะครับ
キル発動だ。
บัฟพลังอีก 3,000
パワープラス。
โอเคแรงละ ได้1อ้าว2ได้
ガード。
ถ้าได้3ก็คือ
ドライブチェック。
สุดยอด
ドロートリガー。
ไม่ได้อย่าบอกนะจั่วได้3อะ ไม่ใช่
パワープラス。
เอ้ยเอาดีดีดีถ้านี่ฮิตก็ได้เทค
ドライブチェック。よし、クリティカルトリガー。
อ๋อแต่ไม่น่าฮิตแล้วถ้ามันได้ออกคีย์อย่างนี้
クリティカルプラス。
โอ้โห
パワープラス。
double trigger เฉยช็อตนี้ มันน่าจะต้อง PG หรือไม่ก็
ヴァンガードにアタックだ。
จบเลย เพราะนี่29
ノーガード。
เอ้าจบเลย
ダメージチェック。
ปึ๊บหิวไหมหิวไหม
ダメージチェック。
ไม่หิว ก็เรียบร้อยสิครับ
よっしゃー。
โอเคครับการเล่นคร่าวๆของ Spike Brothers ก็จะประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ